สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะชาติหนุ่ม INTO1 ซึ่งคลิปเจเนชั่นวันนี้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่เพิ่งปล่อยมาของหนุ่ม INTO1 ก็คือคลิป The Ocean of Dune บอกเลยว่าภาพคอนเซปต์ teaser ครั้งนี้มีความกรี๊ดอีกแล้วค่ะฉันชอบมากเป็นอะไรที่แบบ มันทุ้มอยู่ในใจมากเธอสไตล์การแต่งตัวต่างๆภาพโปรโมทมีความเป็นหนุ่มจีนย้อนยุคที่มีความแบบกรีดกรุบมากเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละคนแล้วกันเธอเพราะว่าอยากขายของมากคือภาพสวยจริงเธองั้นเรามาเริ่มคนแรกกันหลิวอี้เธอดูสิเธอดูหลิวอี้สิคือแบบ สวยด้วยหล่อด้วยคือดีงามมากๆอ่ะคนที่สอง SANTA SANTA ก็มีความแบบ จุ้มจิ้มมากเธอคือแบบโอ๊ยเธอไม่รู้จะพูดอะไรคือภาพดีงามมากแล้วก็ต่อมา MIKA ดูสิ MIKA คือขนาด MIKA มีความใส่ฝอแต่พออยู่ในชุดแบบเนี้ยคือแบบเป็นการ mix and match ที่แบบเข้ากันและกลมกลืนมากอ่ะน้องนายน้องนายก็มีความแบบหวานๆแต่โอ๊ยเธอดู คือตบมือให้คือดีงามจริงๆอะหลินโม่หลินโม่ก็คือมีความจุบจิบจุบจิบ เธอบอกเลยภาพเซตเนี้ยใจฉันก็คือแบบละลายมากอะต่อมาป๋อหยวนพี่ป๋อมีความเหมือนแบบ ราชวงศ์อะมีความราชวงศ์เหมือนพระเอกหนังจีนนะเธอหล่อมากอะน้องเจียหยวนเจียหยวนก็มีความแบบ ตกแมว เจียหยวน โอ้ยเธอใจฉันเห็นแค่นี้คือกรี๊ดอะต่อมาแพทริกแพทริกไม่พูดเยอะเลยให้ภาพเล่าเรื่องให้ภาพเล่าเรื่องเธอดูสิ อ่ะพี่เคอร์ก็แบบ ใจฉันพี่เคอร์เหมือนหลุดมาจากพระเอกหนังจีนอีกแล้วอ่ะเธอแบบราชวงศ์มากๆพี่เคอร์คือได้ใจดิฉันมากคือแบบอ่ะ AK หน่อย AK ก็แบบโอ๊ยเธอตาเงาตาเงาจิกแก้วอีกแล้วอ่ะเป็นเซตที่มีความดีงามมากทุกคนบอกเลยนะถ้าพี่ลิกิอยู่ด้วยรับรอง perfect จริงๆเธอและคลิปที่เราใช้วันนี้นอกจาก The Ocean of Dune แล้วเราจะ reaction ที่เป็นเวอร์ชัน Outfit Change ของหนุ่มๆด้วยมีการแปลงร่างกันเกิดขึ้นในคลิปนี้เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้จะ reaction ถึง2คลิปวิดีโอเธอเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเรามาดูเพลงของหนุ่มๆ INTO1 กันดีกว่าเธอมาด้วยดีกว่าค่ะ มาจ้าโลโก้ที่คุณเคยอีกแล้วตื่นเต้นมาก ยังไง มาเลยจริงๆคอนเซ็ปต์ภาพเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบหนังจีนจริงๆนะเหมือนพวกองค์ชายต่างๆเลย อุ้ยเปิดมาก็คือสวยแล้วอะบอกเลยว่าหลิวอี้คือดีงามมากดีงามมาก พริ้วไหวพริ้วไหวพริ้วไหวแล้วก็โอ้ยน้องนายลูก โอ้ โอ้หลินโม่ดีเจียหยวนก็ดีโอ้ยน้องนายคือแบบ น่ารักมาก มามามา SANTA ป๋อหยวนมามามาพี่ป๋อมาเอเคมา จริงๆแล้วมีน้องแนะนำรายการล่าสุดที่ ที่เป็นวาไรตี้ของหนู INTO1 ก็คือ Into My ให้ไปแนะนำแบบให้พี่ดูอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าใจคอนเซปต์ของเพลงที่แล้วด้วยแล้วก็คอนเซปต์ต่างๆของครั้งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะไปตามดูแน่นอนเธอ โอ้ย ครูดีงามมาก ครั้งนี้ก็น่าจะเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมว่าจะไม่น่าจะมีแบบเป็นท่อนเพลงแต่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นกะโอะ คือแบบโอ้ คือแค่นี้ก็รู้สึกว่าดีงาม น่าละลาย โอ้ยหล่อมากโอ้ยอาจิกโลกโอ้ยโอเคอ่ะ ดีงาม โอ้ยน้องโอ้ โอ้ยหล่อมาก โอ้ยเป็นเหมือนภาพวาด ทุกคนแล้วก็จบแล้วบอกเลยว่าโอ้ยกรี๊ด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 โอ้เธอ ดีงามมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูเวอร์ชัน outfit แบบ change กันดีกว่าเธอต้องดีงามและกรีดร้องอีกแล้วแน่ๆเพราะฉะนั้นก็มาดูเวอร์ชัน outfit change กันเลยเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยเตรียมตัวแล้ว คือเดี๋ยวนี้คือดีงามมากโอ้ ชอบ สีสวยมาก โอ้ คือครบเครื่องมา มาพี่จะตัดมา โอ้ หรอ มามาพี่มิกามา ชอบมีความแบบรึบแล้วก็เปลี่ยนลุคเลย มา อ้าว อ๋อ แกล้ง โอ้ หล่อ หล่อเท่ feel นายแบบ feel นายแบบเป็นการผสมผสานดีงามมาก โอ้ มามาลูกนายมา โอ้ยน่ารัก หลินโมมาลูก มาปล่อยพลัง โอ้ยหลินโมดี ชอบมีความเป็นเปียเปียด้านข้าง มามามา มาต่อ โอ้พี่ป๋อหล่อมาก ต้องเจียคือแบบเอาใจแม่ไปเลยแม่รักและเอ็นดูหนูมาก โอ้เอาใจแม่ ขายขำขายขำขายขำ โอ้เจียลูกเจียลูกโอ้เจียลูก แพทริกมาแพทริกมาเลย ใจแม่มา โอ้ แพทริก ใจแม่คือแบบ ฉันเหมือนเชียร์มวยเลยตอนเนี้ยพี่โก้มาพี่โก้พี่โก้พี่โก้โอ้ยพ่อเขาหล่อมาก มันก็คือภาพที่แบบโปรโมทอะไรแต่คือเห็นแค่นี้ก็คือกรี๊ดเอเคมาลูกมา อยากจะกรีดร้องคือดีงามทุกคนเลยอะ ทุกคนโอ้ยใจสั่นคือจริงๆเพลงเนี้ยเหมือนมาแบบเดิมๆแบบว่านิดๆหน่อยๆแต่รู้สึกว่าแค่นี้ก็คือแบบโอ้ยใจฉันก็คือแบบนี่ขนาดโผล่มาแค่2 นาทีนะกับคลิปเวอร์ชันเชงที่แบบว่าสั้นๆแต่แค่นี้คือกินใจใจฉันก็คือแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โห เธอถ้า INTO1 มีอัลบั้มเมื่อไหร่ฉันสั่งซื้อแน่นอนแล้วบอกเลยว่าภาพ teaser ภาพ concept เยอะขนาดนี้ photobook หรือว่าอัลบั้มมาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องร้อยหน้าพันหน้าเลยเหรอโอ้ อยากฟังเพลงแล้วเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะอดใจไม่ไหวอาจจะต้องไปฟังเวอร์ชัน audio ก่อนแล้วแหละเพราะด้วยความที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเวอร์ชัน MV จะปล่อยมาเมื่อไหร่ด้วยอาจจะต้องหลังจากจบคลิปนี้อยากไปฟังเพลงตั้งแต่เพลงที่แล้วด้วยแล้วก็เพลงนี้เวอร์ชันแบบเต็มๆด้วยคิดว่าน่าจะมีให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละแต่เรายังไม่ได้ฟังไงเพราะด้วยความที่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะมีพร้อมกับ MV หรือเปล่าแต่ไงก็ด้วยความที่ตอนนี้อยากดูอยากฟังมากๆก็คงต้องไปตามฟังแล้วแหละแล้วก็รายการ Into My ที่มีคนแนะนำพี่ก็จะไปตามดูต่อแน่นอนเธอบอกเลยว่า comeback ครั้งนี้ก็ดีงามมากถ้าพี่ลิกิอยู่ด้วยนะรับรอง perfect ครบเครื่องแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เราคิดว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของหนุ่ม INTO1 อาจจะมีการ comeback ที่แบบครบทีมทุกคนเลยและอาจจะมีอัลบั้มให้แฟนคลับได้ตามเก็บสะสมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกับปีหน้าของหนุ่ม INTO1 กันเถอะว่าจะมาในรูปแบบไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมช่องเราดูเรา reaction เธอแล้วถ้าหนุ่ม INTO1 มีคลิปใหม่ๆอีกเราก็จะมา reaction ให้คนดูต่อแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย